วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะ ข้าวครบ สามสิบสี่ วันค่ะ สูบน้ำจากสวนป่าเข้าแปลงนา ขณะนี้ฝนตกอีกแล้วนะคะ ลุ้นกันไปยาวๆค่ะ ว่าจะท่วมสวนป่าไหม แต่ถามว่าข้าวก็ดีใจนะคะ น้ำเต็มบ่อเลยค่ะ ขณะนี้น้ำกำลังจะล้นแล้วนะคะ ถ้าตกอีกก็คาดว่าจะแย่เหมือนกันนะคะ แปลงนาที่เคยขาดน้ำนะคะ ตอนนี้น้ำเกือบจะเสมอถนนแล้วนะคะ ฝนก็ตก แต่เราก็หวงน้ำมากค่ะ เนื่องจากว่าน้ำที่หนองราชวัตรเหมือนดั่งทองค่ะ ฝนมาครั้งนี้เราจึงเก็บน้ำไว้ทั้งหมด แปลงนาต้องการน้ำ แต่ว่าสวนป่าไม่ต้องการน้ำ เราจึงสูบน้ำออกจากสวนป่า เพื่อเอาไปเก็บไว้ในแปลงนานะคะ บอกเลยว่าความพอดีไม่มีอยู่จริงค่ะ น้ำต้องการ ข้าวต้องการน้ำ ฝนมาข้าวดีใจ แต่ว่าสวนป่าค่ะ เริ่มยกมือจะยอมแพ้แล้วนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมรากไม้ป่าค่ะ ฉะนั้น เราจึงเลือกที่จะเก็บน้ำไว้ทั้งหมดนะคะ จึงสูบน้ำออกจากสวนป่า แล้วเอาไปเก็บไว้ในนาข้าวค่ะ สรุปคือความพอดีไม่มีอยู่จริงในการทำเกษตรนะคะ